เมืองทองยูไนเต็ด go go United go รวมพลังมาเชียร์ Here we go.
เริ่มแล้วนะครับสำหรับโครงการดีๆ อย่าง MTUTD Ultimate Soccer Camp 2016 นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้สโมสร SCG Muangthong United ของเรามีแคมเปญ Soccer School นะครับ ต้องการรับสมัครน้องๆ เยาวชนที่สนใจจะฝึกสอนเข้าคอร์สแบบนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดกับทาง Staff Coach Academy ของสโมสรกิเลนผยองของเราเป็นเวลา 6 วันเต็มๆ โดยที่จะเดินทางไปเก็บตัว ฝึกซ้อมและเข้าคอร์ส Soccer School ที่กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีน้องๆผู้ปกครองมีกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากๆ เต็มโควต้าที่พักของสโมสรกิเลนผยองของเราจะรองรับได้นะครับ แม่กระแสตอบรับดีแบบนี้เชื่อได้เลยนะครับ ว่าในปีหนึ่งน่าจะมีโครงการที่ 2 โครงการที่ 3 ตามมาอีกแน่นอนล่ะครับคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ที่ผู้ปกครองพาน้องๆหนูๆเยาวชนมาลงทะเบียนกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับ วันนี้นะครับช่วงเช้าของวันที่ 26 เมษายน จะเป็นในเรื่องของการลงทะเบียน เรื่องของการฝึกคลินิกกับทาง Staff Coach Academy ของสโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเรา ณสนามสิงห์ฟุตบอลพาร์คนะครับ หลังจากนั้นช่วง 10 โมงเช้านะครับ ก็จะมีการ Meet and Greet กับนักเตะซูเปอร์สตาร์ของสโมสรกิเลนผยองของเรา 6 รายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันโก้ดัสกรทองเหลา พี่ตังสารัตอยู่เย็น พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์พี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์พี่โจกสิเดชเวทยาวงศ์แล้วก็พี่เชนสุพรรณทองสงนะครับ ก่อนที่น้องๆทั้งหมดนั้นจะเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาสถานที่ที่เป็นสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรามาแล้วหลายต่อหลายรุ่น แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ น้องๆจะได้ไปอยู่ในสถานที่จริงที่ทีมชาติไทยของเราใช้ในการเก็บตัว เพราะนอกจากทีมชาติไทยจะใช้กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ก็ยังมีสโมสร SCG Muangthong United สุพรรณบุรี FC BC เทโร แบงคอกยูไนเต็ดและล่าสุดนะครับชลบุรี FC ก็ใช้กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เก็บตัวฝึกซ้อมแหมกันนะว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่น้องๆทั้งหมดที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ จะได้ใช้เวลาในการฝึกซ้อมเรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นของการเป็นนักฟุตบอล ต้องบอกว่าเป็นนักฟุตบอลอาชีพเลยนะครับ เพราะทุกอย่างจะถูกใส่โปรแกรมแบบนักฟุตบอลอาชีพเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมช่วงเช้า เข้าห้องเรียน paper ในช่วงเที่ยงนะครับ และช่วงเย็นก็อาจจะมีการฝึกซ้อม มีการ relax มีการฟิตเนสในตัว มีการลงสระน้ำร้อนน้ำเย็น มีการลงสระน้ำของกิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ โอ้โห เรียกว่าโปรแกรมทุกอย่างเป็นโปรแกรมที่ใช้ฝึกสอน น้องๆ Academy ของสโมสรกิเลนผยองของเราล้วนๆเลยล่ะครับและน้องๆก็จะได้ไปฝึกอยู่ยังสถานที่จริงที่พี่ๆขวัญใจขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของน้องๆเคยมาใช้สถานที่แห่งนี้ในการเก็บตัวฝึกซ้อมมาแล้วอีกด้วยล่ะครับแหมคุณผู้ชมครับการเดินทางไปครั้งนี้ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าทางสโมสร SCG เมืองทองแต่ของเรานั้นใช้บริษัท organize อย่างโคโนแอนเนสในการดูแลน้องๆเยาวชนทั้งหมดเลยล่ะครับซึ่งโคโนแอนเนสมีประสบการณ์ในการดูแลงานใหญ่ๆมาแล้วเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็น Miss Teen Thailand นะครับหรือการจัดฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยโคโนแอนเนสก็ดูแลเป็นอย่างดีและงานนี้ทีมงานของโคโนแอนเนสทั้งหมดนะครับก็เดินทางไปดูแลน้องๆถึงกิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาอีกด้วยล่ะครับ แหมผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าตลอด1สัปดาห์ที่อยู่ด้วยกันนั้นน้องๆจะได้ประโยชน์ได้สมาธิได้ระเบียบวินัยรวมไปถึงได้ทักษะ basic เบื้องต้นในการมาเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตไม่แน่นะครับน้องๆคนไหนผลงานดีเข้าตาบรรดาพี่ๆสตาฟโค้ชน้องๆอาจจะมีโอกาสได้เข้า Academy ของสโมสรกิเลนผยองของเราแบบทางลัดเลยล่ะครับคุณผู้ชม
Go Go ยูไนเต็ด Go รวมพลังมาเชียร์ Here we go
และนี่คือภาพบรรยากาศช่วงเช้าที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับหลังจากนั้นพี่ๆขุนพลกิเลนผยองของเราไม่ว่าจะเป็นพี่โก้ดัสกรพี่ตังสารัตน์พี่ตองกวินพี่เจชนาทิพย์พี่โจกสิเดชและพี่เชนสุพรรณทองสงก็มา เปิดคลินิกสั้นๆรวมไปถึง Meet and Greet ให้กับน้องๆในโครงการ MTUTD Ultimate Soccer School 2016 ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นอบอุ่นล่ะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามีบทสัมภาษณ์ของพี่ๆนักเตะรวมไปถึงผู้ปกครองนะครับ ที่พาบุตรหลานของท่านเข้ามาร่วมโครงการ MTUTD Soccer Camp Soccer School ในครั้งนี้ครับ
ครับก็ผมว่ามันก็เป็นสิ่งดีสำหรับน้องๆครับมัน ทำให้เราพัฒนาตัวเองแล้วก็ ผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งด้วยที่ให้น้องๆแบบมาซ้อมกับสโมสรยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยอะไรเงี้ย
ครับถือว่าเป็นครั้งแรกของสโมสรที่จะพาน้องๆไปอยู่ด้วยกัน 6 วัน น้องๆต้องทำอะไรบ้างครับตังใน 6 วันที่ต้องอยู่กับโค้ชอะคาเดมี่ของเมืองทอง
ครับก็ผมว่ามันอยู่ที่ตัวน้องๆเองครับทุกคนมีเป้าหมายที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่แล้วครับก็ต้องเก็บเกี่ยวจาก ตรงเนี้ยให้มากที่สุดครับก็มีโค้ชที่เก่งๆมาสอนน้องๆแล้วอะไรเงี้ยครับก็ต้องเก็บเกี่ยวต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เขาถ่ายทอดออกมาให้เราอะไรเงี้ยครับ
ครับอนาคตเป็นไปได้ไหมครับว่าวัยขนาดนี้จะเติบโตขึ้นมาเป็นนักเตะกีฬาอาชีพเหมือนพี่ตังเป็นนักเตะทีมชาติเหมือนพี่เจพี่ตังเนี่ยฮะ
ก็ผมว่าเป็นไปได้สูงครับก็ดูจากที่น้องๆ ทักษะน้องๆแต่ละคนผมว่ามัน ผมว่าเด็กสมัยนี้ผมว่าความคิดหรือว่าการเล่นอะไรเงี้ยผมว่ามันโตไวกว่ารุ่นพวกผมอะไรเงี้ยครับผมว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ
ผมก็เดี๋ยวน้องๆจะอยู่ยาว แล้วเราก็จะวนไปหาบ้างที่แคมป์กิเลนวัลเลย์รวมไปถึงน้องเขาก็จะ มาจบสุดท้ายก็คือจะมาดูบิ๊กแมตช์ที่เราจะพบกับชลบุรี FC ก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นโปรเจกต์ที่ perfect รวมไปถึง 3 คะแนนกับชลบุรี FC ด้วย
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับก็อยากฝากน้องๆให้ เก็บเกี่ยวจากตรงนี้ให้มากที่สุดครับก็มันเป็นต่อยอดถึงในอนาคตสำหรับตัวน้องๆเองด้วย
อยู่กับคุณแม่กับคุณลูกใช่ไหมครับ จะส่งลูกๆไปที่กิเลนวัลเลย์ถามคุณแม่ก่อนครับทำไมถึงตัดสินใจให้คุณลูกมาอยู่กิจกรรมนี้นะครับ
ค่ะ เพราะเขาชอบกีฬาฟุตบอลค่ะ แล้วก็เขาฝันว่าอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ ก็เลยเหมือนกับเปิดโอกาสให้เขาได้มาลองหาประสบการณ์ค่ะ
ต้องไปอยู่ 6-7 วันอยู่ได้ใช่ไหมครับ
อยู่ได้ครับ เคยไปแล้ว
เป็นห่วงไหมครับ ต้องไปอยู่ในแคมป์นานๆ แล้วฝึกแบบนักกีฬาอาชีพทุกอย่างเลย
ห่วงเรื่องการเล่นของเขามากกว่าค่ะ แต่ห่วงเรื่องว่าดูแลดีไหม เชื่อมั่นว่าแคมป์เนี้ยดูแลเด็กๆได้ดีค่ะ ค่ะ
คาดหวังแค่ไหนครับกับ 5-6 วันที่คุณลูกจะต้องไปอยู่ที่แคมป์กิเลนวัลเลย์กับสตาฟโค้ชอะคาเดมี่ของ SCG Muangthong United ครับ
สิ่งแรกเลยที่คุณแม่อยากให้เขาได้ก็คือเรื่องของวินัย คุณแม่เชื่อว่า ค่ายนี้น่าจะฝึกเรื่องวินัย การตรงต่อเวลา แล้วก็การปฏิบัติตัวของการเป็นนักกีฬามืออาชีพที่ดีว่าคุณจะต้องทำยังไง แล้วก็เขาได้เรียนรู้เรื่องของการแพ้ชนะค่ะ คุณแม่มองว่ากีฬาเป็นเหมือนกับสอนให้เด็กเรียนรู้ว่าแพ้คืออะไรชนะคืออะไรมากกว่าค่ะ ค่ะ
ในทีม SCG Muangthong United ชอบใครบ้างครับ
ชอบเมสซี่เจครับ
เจนะครับ เอาใจช่วยให้เป็นเมสซี่เจ 2 3 4 ในอนาคตนะครับ
ครับ
ครับผมขอให้สนุกกับแคมป์กิเลนวัลเลย์นะครับ
รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะมีแคมป์นี้ก่อนที่คุณแม่จะรู้เนี่ยวันที่1พฤษภาคือวันเกิดเขา เขาบอกว่าปีนี้เขาขอของขวัญวันเกิดก็คือการมาดูเมืองทองแข่งวันที่1เมืองทองแข่งกันกับชลบุรีเขาบอกว่าเขาขอของขวัญวันเกิดเป็นอันนั้น แต่ปรากฏว่าโชคดีกว่านั้นก็คือว่าได้ไปแคมป์นี้ค่ะ
ได้เจอพี่เจแล้วด้วยเนาะ
ยิ้มหน่อยสิ
น้องโก้นะครับเราเห็นประจำอยู่แล้วเป็นแฟนคลับ SCG Muangthong United เราเคยทำสกู๊ปไปแล้วนะครับเป็นแฟนคลับจากจังหวัดนครราชสีมาที่ตามเชียร์สโมสรกิเลนผยองของเรา แต่คราวนี้มาเห็นอยู่ในแคมป์ Soccer School ของสโมสรกิเลนผยองยังไงครับโก้ตัดสินใจยังไงถึงมาสมัครครับ
ก็ อยากมาอยู่แล้วครับ ก็คอยเมืองทองเปิดมานานนะครับ
ครับผมจริงๆเล่นตำแหน่ง keeper ผู้รักษาประตูเนาะ
ครับ
ครับผมตัดสินใจยากไหมขอคุณพ่อก่อนไหมแล้วคุณพ่อเห็นด้วยไหมครับ
ก็เห็นด้วยตั้งแต่แรกเลยครับ
ครับก็ได้ข่าวว่าต้องเดินทางจากนครราชสีมามาพักอยู่ที่กรุงเทพเพื่อที่ต้องเตรียมตัวสำหรับการเข้าแคมป์เนาะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆก็ชื่นชอบพี่ตองกวินอยู่แล้วถึงเจอหลายๆครั้งก็ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อครับ
ครับคาดหวังแค่ไหนกับ 5-6 วัน 7 วันที่ต้องไปอยู่ที่กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
ก็ได้อยากได้ทักษะใหม่ๆ ลูกที่เรายังผิดพลาดได้ประสบการณ์ครับ
เพื่อที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็หวังว่าน้องโก้จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์รวมไปถึงระเบียบวินัยที่อยู่ในแคมป์แบบนักกีฬาอาชีพเลยนะได้ข่าวว่าต้องยึดโทรศัพท์มือถือด้วย
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับผมอยู่อีกครอบครัวหนึ่งนะครับคราวนี้เป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันทั้งหมด3คนเลยนะครับคุณแม่ครับตัดสินใจยังไงให้น้องๆทั้งหมดนะฮะมาเข้าแคมป์ฟุตบอลที่
ค่ะ
SCG Stadium
ค่ะก็เดินตามความฝันค่ะเด็กๆอยากมีฝันทุกคนค่ะก็อยากเป็นทีมชาติค่ะก็ที่ว่าคิดว่าที่นี่ดูแลดีค่ะ
ครับผม
ค่ะก็
คือเด็กๆอยากไปเองหรือว่าผู้ปกครองเสนอแนะไปก็ดีนะช่วงนี้ปิดเทอม
ไม่ค่ะเขาอยากไปค่ะเขาคือเรารู้โครงการเราก็ถามเขาว่ามีโครงการนี้ต้องการเข้าร่วมไหมเขาก็ยินดีเต็มที่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
7 วันเป็นห่วงไหมครับที่เขาต้องไปอยู่ที่กิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
ห่วงก็ห่วงค่ะแต่ว่ามี3คนแล้วก็คิดมั่นใจค่ะว่าที่นี่ดูแลลูกเราได้ค่ะ
เป็นไงครับไปอยู่7 วันตั้งใจจะทำอะไรบ้างครับ
ก็จะตั้งใจฝึกซ้อมครับ ทำให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็จะตั้งใจฝึกซ้อมเหมือนกันครับ
ครับผม
ก็ตั้งใจฝึกซ้อมเหมือนกันครับ
ครับมีชอบใครใน SCG เมืองทองอยู่แล้วบ้างครับ
ผมชอบเมสซี่เจครับ
ครับทำไมครับ
เขาเล่นเก่งครับ
ชอบไหม ชอบเล่นเก่ง
ผมชอบหลายคนเลยฮะ
ชอบใครครับ
ชอบพี่ตัง พี่ ตอง พี่เจ พี่ก๊อฟพี่มุ้ย
ครบทั้งทีมอะ
ทั้งทีมเลย
อะไรฮะ
<laughs> ครับ
ชอบเมสซี่เจครับ
ครับผมทำไมครับ
เพราะเขาตลกดีครับ
<laughs> ครับผมคาดหวังแค่ไหนกับ7 วันที่หลังจากฝึกซ้อมกลับมาครับคุณแม่
ก็คิดว่าได้ประสบการณ์ที่ดีก็พอใจแล้วค่ะก็คิดว่าปีหน้าคงลงอีกถ้ามีนะคะ <chuckles> ค่ะ
โอเคขอให้เต็มที่กับ7 วันนะครับเดี๋ยวพี่ๆนักเตะจะวนเวียนไปหานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ซึ่งในวันที่ 26 เมษายนนะครับหลังจากเสร็จสิ้นโปรแกรมในช่วงเช้าแล้วนะครับช่วงบ่ายน้องๆทั้งหมดนะครับก็จะเดินทางโดยรถบัสเพื่อไปที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จะไปมีโปรแกรมในเรื่องของการฝึกซ้อมเข้าแคมป์ที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาในช่วงบ่ายนะครับขอบอกเลยละครับคุณผู้ชมว่าการเดินทางไปในทริปนี้นะครับทางสตาฟโค้ช Academy รวมไปถึงผู้ดูแลน่ะจริงจังนะครับต้องการให้น้องๆได้ประโยชน์เต็มๆในการฝึกซ้อมครั้งนี้ซึ่งการฝึกซ้อมช่วงกลางวันนะครับจะมีการริบโทรศัพท์มือถือด้วยก็จะปล่อยโทรศัพท์มือถือให้หลังจากการฝึกซ้อมเพื่อให้ผู้ปกครองได้ติดต่อแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยจะเข้าสู่โหมดของการเรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นของการเป็นนักกีฬาอาชีพอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ และผู้ปกครองก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทีมแพทย์เจ้าหน้าที่ที่ดูแลต่างๆพร้อมสำหรับที่จะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างดีเลยล่ะครับหลังจากกลับมา1สัปดาห์จากการฝึกซ้อมหนักๆที่กิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาคุณจะเห็นบุตรหลานของท่านมีพัฒนาการที่ดีขึ้นรวมไปถึงทัศนคติและระเบียบวินัยที่ดีขึ้นนั่นเองครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศวันแรกของ MTUTD Ultimate Soccer Camp 2016 ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรา ถ้าหลังจากนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวอะไรที่เกิดขึ้นที่กิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เมืองทองทีวีของเราก็จะไม่พลาดในการจะอัปเดตข่าวสารให้กับ แฟนคลับกิเลนผยองรวมไปถึงผู้ปกครองของน้องๆได้รับได้ชมกันนะครับ ส่วนคนที่พลาดโอกาสในกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มีครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ตามมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอดใจรอและก็ดู Soccer School ชุดแรกนี้ก่อนนะครับ ว่ากระแสตอบรับและผลตอบรับจะดีขนาดไหนนั่นเองครับ
เมืองทองอยู่ในเตโก Go United Go รวมพลังมาเชียร์ Here we go
เดี๋ยวมาดูบิ๊กแมตช์
เส้นชัยจะไกลแค่ไหนช่างมัน สักวันเราจะไปให้ถึงฝั่งฝัน เส้นทางจะหนักแค่ไหนไม่หวั่นมั่นใจเธอจะเดินข้างฉัน จากวันนี้ จะมีเรา ก้าวเดินร่วมกัน เป็นพี่น้องอุลตราเมืองทองมารวมกันร้องทำนองเชียร์
ครับ ค้างไว้เลย โอเคทีนะทีให้เสร็จนะ ค้างไว้ค้างไว้
จะว่ายังไง พูดไปเขาก็คงไม่เข้าใจ
กาก้านี่มาถ่ายรูปได้เรามาขอพี่ต้นนี่กับแล้วนะ ตอนแบบไต้หวันอ่ะ ปู่ก็กรี๊ดกันใหญ่เลย
ไม่เสร็จใช่ไหม พี่ต้องไปสอนบ้านพี่